สวัสดีครับ แฟนๆของอูช่างตั้มมหาสารคามทุกๆท่านครับผม เสาร์วันที่สี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันเช่นเคยครับผมกับสาลี่ พ่วงตัวนี้เป็นพ่วงธรรมดาก็ขอขอบคุณ ลูกค้าทาง อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคายครับผม นี่ได้สั่งสาลี่พ่วงเข้ามา เดี๋ยวไว้วางใจของอูช่างตั้มมหาสารคามของผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผมที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ครับผมสนใจตัวใด พ่วงยาวพ่วงสั้น สั่งเข้ามาได้ครับผมสเปคสาลี่พ่วงคันนี้ กว้างอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรครับผมยาวอยู่สามร้อยเซนติเมตรครับผมสูงหนึ่งร้อยเซนติเมตร ลูกค้าได้สั่งพิเศษครับผม ได้สั่งเพลาเป็นเพลาเอว ตัวนี้ เปิดได้สามทางครับผม เปิดได้สามทางล่าวบนก็ถอดออกได้ คาได้เน้น สีพื้นเป็นสีฟ้า ตัด ลวดลาย เส้นลวดลายเป็ดอ่อนผิวครับผมนี่ตัวนี้สวยงามครับผม ส่วนเพลา เพลาตัวนี้เป็นเพลาเอวครับผม ยาง อ่าเจ็ดร้อยขอบสิบหก อ่าพิเศษขึ้นมาผม อ่าได้กระทะ แบบเป็นพิเศษ กระทะเขาทำมาเป็นแบบพิเศษก็คือ เป็นเหล็กสิบหกมิล ตัวนี้ เขาเฮ็ดมาแบบพิเศษให้มันถูกได้หลายครับผม ลูกค้าท่านใด เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาครับผมที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ครับผม นี่ นี่ตัวนี้เป็นเพลาเอว ผมจะคำช่วยให้น้ำครับผมตัวนี้ กันกัดซี่พับ เพื่อจะรับน้ำหนักได้หลายครับผมตัวนี้ สีกับเคลือบแลกเกอร์ให้ครับผมเงางามฉ่ำครับผม ตัวนี้ ลวดลายสีสันสดใสครับผม สนใจก็ติดต่อเข้ามาเพื่อจะไปใส่งานที่ ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ครับผมอูช่างตั้มมหาสารคาม รับใส่บริการไปส่งถึงที่ครับผม ตัวนี้ว่ามีเงินมัดจำ ไปส่งหัวทีกันเลยใจวัดใจกันครับผมตัวนี้ นี่เบอร์โทรครับผม ช่างตั้มครับผม ศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ ส่วนคัสซี่ตัวนี้ก็คือคัสซี่เป็นเหล็กน้ำหนาเหล็กล่างน้ำหนาซี่ครับผม อ่าเหล็กล่างน้ำหนาซี่ ซับโดยเพจ สิบสองมิลให้ตัวนี้ กันข้อหักก่อนเข้าพับ เหล็กกล้องรับ ข้อตัวนี้ก็ ยาวสี่สิบเซนยาวสี่สิบเซนแหละครับผม ตัวนี้ เพลาเพลาขาวสองนิ้วครับผม ตาไก่นิ้วสองครับ รับน้ำหนักได้หลายครับผมตัวนี้ นี่สร้างวิเศษเข้ามาเป็น ขาปั๊บครับผม เป็นเกลียว สับเพจให้ทุกอย่างครับผมตัวนี้ เพื่อความแข็งแรงของการไปใส่ลูกค้าไปใส่งานครับผม ก็ฝากไว้ในขั้นนะครับผมนี่ช่างตั้มศูนย์ แปด สี่ ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หก ศูนย์ รับใส่บริการครับผม มักลูกทรงใดลักษณะแบบใดก็สร้างออกแบบมาได้ครับผม ส่วนคลิปนี้ก็สวัสดีครับ